ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ เศรษฐายิ้มระรื่นแต่ชาวบ้านใกล้ตาย บ้านเมืองกำลังประสบปัญหาเศรษฐกิจ แต่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเดินสายออกต่างจังหวัดสร้างภาพอย่างขยันขันแข็ง ให้ชาวประชาเห็นว่าทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ขนาดว่าแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าอย่างพระครูมนูญธรรมโสภิต เจ้าคณะตำบลขามเท่าเจ้าอาวาสวัดหนองพองตำบลขามเท่า อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา ยังชื่นชมนายเศรษฐาระหว่างสนทนากับนายเศรษฐาเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา ในวาระที่นายเศรษฐาไปติดตามโครงการระบบผลิตน้ำประปาขนาดใหญ่อำเภอโนนสูง และได้เข้าไปนมัสการพระครูมนูญรูปนี้ พระครูมนูญได้กล่าวกับนายเศรษฐาว่า ได้เห็นจากข่าวว่าทำงานทุกเสาร์อาทิตย์และมีการดำเนินการในหลายๆโครงการ และพระครูมนูญได้มอบพระพุทธรูปหลวงพ่อพรหมสอนรอดวัดบ้านไผ่ อำเภอโนนสูงเป็นพระพุทธรูปที่ชาวเมืองโคราชและจังหวัดใกล้เคียงศรัทธาเลื่อมใส ซึ่งมีพุทธคุณเป็นที่ลือเรื่องด้านแคล้วคลาดและคงกระพันชาตรี ปัญหาบ้านเมืองทุกวันนี้ไม่ได้อยู่ในภาวะสงคราม นายเศรษฐาได้พระพุทธรูปองค์นี้ไปก็ไม่ได้คุ้มครองหรือช่วยอะไรให้ดีขึ้น เพราะบ้านเมืองของเราเวลานี้อยู่ในภาวะที่เศรษฐกิจกำลังถดถอย ข้าวของแพงทั้งแผ่นดิน ชาวประชาเงินทองฝืดเคือง ประชาชนที่มีรายได้ประจำจากเงินเดือนค่าจ้างในภาคเอกชน รวมทั้งข้าราชการและพนักงานลูกจ้างในภาครัฐ ยังพอประคองตัวได้ แต่ประชาชนทั่วไปที่มีอาชีพอิสระหาเช้ากินค่ำเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส นับวันจะมีแต่อดตาย อดตายภายใต้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่หาเสียงเอาไว้ว่า ประเทศไทยต้องไปต่อจะทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีด้วยคำขวัญคิดใหญ่ทำเป็น หากไม่ลืมกันในช่วงหาเสียงเลือกตั้ง อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในปัจจุบัน ซึ่งเป็น DNA ของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณ ได้เปิดเวทีปราศัยใหญ่ณ Impact Arena เมืองทองธานี เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 66 โดยแปะป้ายคำโตว่า เลือกเพื่อไทยแลนด์สไลด์ประเทศไทยเปลี่ยนทันที อุ๊งอิ๊งที่เวลานั้นสวมหมวกหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย และเป็นหนึ่งใน3แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย สวมเสื้อแดงตะโกนเสียงดังฟังชัดบนเวทีแบบเส้นเลือดเส้นเอ็นที่คอปูดโปนว่า ร่วมกันปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์3ป.เพื่อทำให้คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีขอให้ช่วยพาพรรคเพื่อไทยเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาล เอาเข้าจริงภายหลังเลือกตั้ง พรรคเพื่อไทยก็ทำไม่ได้สักเรื่องเดียวมิหนำซ้ำยังกลืนน้ำลายลงคอแบบถ่มน้ำลายรดฟ้า นอกจากจะปิดสวิตช์สวไม่ได้แล้ว ก็ยังต้องพึ่งพาเสียงสวของ3ป.ในการยกมือโหวตให้นายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี ขณะเดียวกัน ยังต้องดึงพรรคการเมืองที่เคยร่วมรัฐบาลและเป็นพรรคการเมืองของ3ป.มาร่วมจัดตั้งรัฐบาล และเรื่องสุดท้ายที่ว่า เพื่อทำให้คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ซึ่งอีก1เดือนก็จะครบ1ปีที่รัฐบาลโดยพรรคเพื่อไทยเข้ามาบริหารประเทศ ก็ปรากฏว่า คนไทยมีกินมีใช้ในทุกวันนี้ได้ก็เพราะบุญเก่า กินบุญเก่าที่รัฐบาล3ป.ทำเอาไว้ และเวลานี้ก็ใกล้จะหมดลมหายใจอยู่เต็มทน ไปอย่างเสียงจากประชาชนในโลกออนไลน์ที่รัฐบาลควรจะต้องฟัง โดยเฉพาะนายเศรษฐาที่หน้ายิ้มระรื่นเหมือนเด็กได้ของเล่นถูกใจระหว่างเดินสายออกต่างจังหวัด และพบกับมวลชนจัดตั้งของพรรคเพื่อไทยที่ชูป้ายเอออวยเยินยอพร้อมกับรับรู้ฟังแต่เรื่องที่สวนทางกับความเป็นจริง ที่ประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ในประเทศนี้กำลังเผชิญอยู่ ประชาชนในโลกออนไลน์เขาพูดกันอย่างนี้ลองฟังดู คนหนึ่งว่า หุ้นตกข้าวขายไม่ออกคนตกงานตลาดเงียบสนิทฝีมือเลิศมากอยู่นานๆนะ อีกคนหนึ่งว่า ทุกอย่างตกหมดแต่ยังดีที่ไฟฟ้ากับน้ำมันขึ้นครับ อีกคนว่า ถ้าหากเศรษฐกิจเป็นแบบนี้คืนรัฐบาลชุดนี้อยู่นานต่อไปไม่ดีแน่ไปคุยกับใครเขาก็บ่นกันแต่ว่าของแพงมากๆจะไม่ไหวกันอยู่แล้ว คนที่สี่เป็นเจ้าของร้านขายอาหาร บ่นด้วยเสียงท้อแท้ว่า ร้านผมเงียบสนิท ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยครับ คนที่ห้าประชดประเทียดว่า ซอฟต์พาวเวอร์ผ้าขาวม้าคงช่วยได้มั้ง คนนี้เหลืออดถึงกับบอกว่า ต้องกล่าวโทษผู้ที่เลือกคนหรือพรรคนี้เข้ามาบริหารประเทศ เพราะว่าร่วมกันสนับสนุนส่งคนให้มาสร้างความเดือดร้อนแก่ปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ รายนี้ว่า ยุคนี้ หวังพึ่งของแจกโรงทานแต่แจกเงินดิจิตอลไม่อยากได้อยากได้เงินสดมากกว่า รายนี้แรงหน่อยพุ่งตรงไปที่นายเศรษฐาโดยตรงเพราะลูกสาวนายเศรษฐาถือหุ้นใหญ่บริษัทนี้อยู่ คอนโดแสนสิริขายกำไรอยู่นะ แต่ภาคส่วนอื่นเจ๊งต่อเนื่องแล้วจะโทษใคร ส่วนรายนี้ก็น่าสนใจ คงจำเรื่องต้มยำกบที่นายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริย์เดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เคยยกเรื่องต้มยำกบมาเปรียบเทียบกับปัญหาเศรษฐกิจของประเทศถดถอย และจำเป็นที่รัฐบาลต้องนำโครงการแจกเงินดิจิตอลออกมาแก้ปัญหา โดยให้ความเห็นว่า เวลานี้เราไม่ได้เข้าสู่ยุคฟองสบู่ยุคต้มยำกุ้งนะคะ เหมือนเราเข้าสู่ยุคต้มกบ จับกบใส่หม้อน้ำเย็นแล้วปิดปากหม้อ ค่อยๆเปิดไฟ น้ำเริ่มอุ่นไปจนร้อน กบมันก็จะนอนตายอยู่ก้นหม้อ พวกเราต้องลุกขึ้นมากันได้แล้ว ก่อนที่พวกเราจะเป็นกบ และรายต่อมาแสดงความเห็นโดยไม่อ้อมค้อมว่า ถ้ารัฐบาลชุดนี้อยู่นาน สงสัยคนคงตายกันเยอะสำหรับคนสุดท้ายที่มีชื่อเป็นที่รู้จัก คือรองศาสตราจารย์ดร.เจิมศักดิ์ปิ่นทอง นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ และอดีตสว ได้เผยแพร่บทความเรื่อง รัฐบาลเศรษฐา บริหารเศรษฐกิจหรือธุรกิจ เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา ขอยกบางส่วนมาณที่นี้ โดยดร.เจิมศักดิ์ชี้ว่า นักบริหารธุรกิจที่ประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทอง ไม่จำเป็นต้องบริหารเศรษฐกิจได้ดีเสมอไป เพราะเงื่อนไขแตกต่างอย่างมาก โดยเฉพาะนักธุรกิจที่คุ้นเคยประสบความสำเร็จจากการผูกขาด วิ่งเต้นเกาะอำนาจรัฐ หลีกเลี่ยงซิกแซกไม่จ่ายภาษี และใช้อำนาจรัฐเอื้อประโยชน์แก่พรรคพวก บรรทัดนี้ผมไม่ขอสรุป แต่อยากให้ท่านผู้อ่านได้พินิจพิจารณากันเองว่า ปัญหาของบ้านเมืองในเวลานี้ เป็นไปอย่างที่ชาวประชาในโลกออนไลน์เขาพูดกันให้อื้ออึง ดังที่ยกมาหรือไม่ รุ่งเรืองปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty